เอาล่ะผมก็อยากไปเล่นเกมเมื่อวานต่อนะมันเหมือนจะใกล้จบแล้วอ่ะคือที่เล่นค้างไว้มันน่าจะใกล้จบแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไปเจอเกมเกมหนึ่งมาน่าสนใจมากเลยเป็นเกมที่เอาง่ายๆเลยนะ มันมีเกมก่อนหน้านี้ที่คนเขาเล่นกันเยอะมากเลยเป็นเกมผีแนวส่องกล้องก็คือ I'm on Observation มันเรียกยากจริงนะโอเคเอาเป็นหนึ่งนะ
I'm on observation duty.
ซึ่งเป็นเกมที่ถือว่าเป็นกระแสช่วงหนึ่งเลยฮะ และเกมนี้เนี่ยมันก็มา ตามกันแต่ว่าเป็นเกมที่อาจจะคนละแบบกันเลยไม่รู้ว่าคนสร้างเดียวกันหรือเปล่านะเอาง่ายๆเลยมันคือเกมแนวเดียวกันนั่นแหละฮะ เป็นแนวส่องกล้องแล้วก็จับตาดูความผิดปกติในบ้านหลังหลังหนึ่งว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าภาพอันนี้เนี่ย มันดูเดือดมากเลยนะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะแต่ผมรู้สึกตังหงิดใจว่ามันจะเป็นเหมือนภาพของจริงเนี่ยก็ตรงเนี้ย เพราะงั้นเนี่ยด้วยความที่แนวเนี่ยมันเป็นแนวที่เข้าใจง่ายเราไม่พูดเยอะกันดีกว่าฮะไปดูกันเลยแต่ผมเกลียดเกมแนวนี้อย่างหนึ่งนะเพราะว่าผีในเกมแนวประมาณเนี้ยคือมันโผล่แบบมันโผล่แบบโอ้โห เอาใจจะวายอะดิวันนี้มันบางทีนะเพราะงั้นเนี่ยบอกเลยว่า jump scare อาจจะตึมแน่นอนนะคลิปนี้ กูเกลียดจริงๆนะโคตรเกลียดเลยอะแล้วกูมาเล่นทำไมวะเนี่ย แล้วกูมาเล่นทำไม นี่อ๋อเป็นแฟนเกมที่มี inspiration มาจากเกมที่มีชื่อว่า I'm on Observation Duty เก่า มาเลล่า คาตัสมันคือเกมอะไรวะเฮ้ย อาจจะได้เกมใหม่มาเล่นพรุ่งนี้เนี่ย Mandela Catalogue ในเมื่อเราเข้าใจกันดีแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลย รอดไปถึง6 โมงเช้ามันมี dark mode ด้วยเหรออะไรคือ dark mode ไม่เอาดีกว่า Start the shift โอ้เชี่ยเกมไม่ค่อยเลยเลือกเกมนี้เนี่ยความสำคัญก็คือเราจะต้องเช็คดูทุกห้องก่อนว่ามันมีอะไรที่มันเป็นปกติของมันหรือเปล่า เราจะได้รู้ ตามนี้เลยฮะตามนี้เลยฮะช่วยกันดูด้วยไอ้เหี้ยช่วยกันดูเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ สแกนสแกนสแกน อุ้ยมีกี่ห้องวะเนี่ย แต่เราก็เคยเล่นแนวนี้ไปแล้วนี่หว่าที่เป็น CJ อะไรนั่นป่ะโอ้โหอันนั้นคือจะ jump scare แหลกลานมากเลย รูปหน้าคนรูปสองคนยืนอันนี้มันเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือเริ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่ามันแปลกๆเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ห้องใช่ไหมอันนี้คือเลือกห้องเหรอ อันนี้คือ Master Bedroom แล้วก็ ผมว่ากระจกแตกนี่มันแปลกๆอ่ะ mimic เชี่ยแป๊บนึงดิ นั่น not found โอ้ยเชี่ยแล้วมึงโผล่หน้าเชี่ยอะไรขึ้นมาวะเนี่ย แสดงว่านั่นคือปกติใช่ไหม ชิบหายละ เราไม่รีบดูอะดิ ตายตาย อ๋อ โอ้ยเอากดผิดโอ้โห งามไส้แล้ว ไอ้กระจกแตกนี่ไม่ใช่ใช่ไหม เอ้ย ทำไมตอนผม report ตอนแรก ฮะ เดี๋ยวทำไมผม report ตอนแรกมันมีไอ้หน้าขาวๆนั่นขึ้นมาเฮ้ย มันมีห้องเชี่ยอะไรบ้างวะเนี่ยทำไมกูไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ โอเค เรายังปกติดีนะฮะ อันนี้คือ เลเวลของไอ้นี่หรอเลเวลของผู้บุกรุกใช่ไหม มันเปลี่ยนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะฮะ อ่ะฮะ ปกติดีดิ ฉันไม่ได้ตาฝาดไม่ใช่ว่ายังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนเลย เออ <laughs> มาอุ้ย เอา Too many Too many ยังไงวะ ฮะ กูตาย โอเคโอเคเอาใหม่ เมื่อกี้มันมีอะไรต่างไปว่ากูยังไม่เห็นเลยนะ อ๋อกระจกก็แตกปกติดีท่านผู้ชมเห็นไหม ตัวมันมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นบ้างหรอ โอ้เกมนี้เดือดมากเลยนะ แล้วก็ผมขอดูก่อนเลยว่ามันคืออะไรบ้างไอ้พวกเนี้ยอ๋อนี่ไงสามารถดูได้โอ้โห ต้องมาดูก่อนเลยฮะจังหวะนี้ อันแรกเนี่ยภาพวาดพวกรูปที่มันเปลี่ยนไปโอเคปกติดีอันที่สองเนี่ยวัตถุเปลี่ยนตำแหน่ง ก็ปกติดีอันที่สามเนี่ยวัตถุที่แบบซ้ำกันเกิดขึ้นหรือว่ามันพยายามที่จะผสมผสานกันอันนี้กูเริ่มไม่เข้าใจแล้วอะไรคืออะไรวะเนี่ย อันที่ สี่ป่ะ ก็คือมี impostor เข้ามาอาจจะเป็นมนุษย์อ๋อ เชี่ย มีคนฮะ มีให้โหวตพวกผู้บุกรุกหนึ่งอัน ส่วน perform เนี่ยมันจะเป็นร่างเงาที่มันมีตาสีขาว โอ้โห น่ากลัวจังเลยส่วนไอ้ picture เนี่ย มันอาจจะเป็นเสียงที่มีเสียงกระซิบโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆฮะ แต่ถ้ามันมีรูปร่างโผล่มาเนี่ยมันจะเป็นคนที่ใส่เสื้อคลุมสีดำปิดบัง ส่วน electric ก็เป็นไฟฟ้าพวกเปิดปิดเรดิโอเสียง PC คอมพิวเตอร์อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เลยอ่ะฮะ ส่วนไอ้ tulpa เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เห็นได้เฉพาะในเงากระจกเท่านั้นอ๋อ ส่วน corpse นี่ก็คือร่างที่มันอยู่ในเกมเลยเป็นศพส่วนอันโนนเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งที่จัดหมวดหมู่ไม่ได้ อ่ะฮะส่วนประตูที่เปิดเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า object มันขยับนะแต่จะหมายถึงว่ามีใครบางคนเข้ามาในห้องแล้ว โอ้โห นี่ผีกี่ตัวเนี่ย โอเคผมว่าเข้าใจแล้วผมว่าเข้าใจแล้ว หลักๆเลยคือเราต้องสังเกตรูปว่าผมว่า กับไอ้เนี่ยไอ้พวกเงามันเนี่ย อันนี้คือจุดหลักเลย เอ้ย ฉันแหละไม่ชอบเลยเกมแนวนี้เนี่ย มันเหมือนฉันจะต้อง เฮ้ย เมื่อกี้เสียง หรอ ไม่ใช่หรอ เหมือนฉันจะต้องตั้งใจเล่นแต่ว่าฉันก็จะต้อง entertain คนดูไปด้วยเพราะว่าถ้ามันเงียบเกินไปเนี่ยกูบอกเลยว่าขี้แตกแน่นอนฮะมึงนั่งดูกูเนี่ยมึงเก่งมึงเยี่ยวไหลอ่ะบอกเลย เพราะงั้นผมก็ต้องคอยพูดตลอดเวลาแต่กูต้องสังเกตตลอดเวลาด้วยเหมือนกัน อ่าฮะ ประตูเปิดใช่ไหม มันเคยประตูเปิดหรือเปล่าวะ ตอนนี้ผ่านมาจะ1ชั่วโมงแล้วแต่ว่าเลเวลการเปลี่ยนแปลงก็ยังปกติดีฮะ อันนี้ถือว่าโชคดีหรือเปล่า เมื่อกี้กล้องดับคืออะไร ฮะ เฮ้ย โอเคเมื่อกี้ผมแปลกๆตรงนี้ผมขอ report ว่าตรงห้องนี้มีของเปลี่ยนตำแหน่ง เนี่ยตรงนี้ ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ลองไปดูครับ โอ้ย เออกูว่าแล้ว อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ตรงนี้ด้วยแต่ว่าถูก เฮ้ย mimic ตรงห้องไหนวะห้องน้ำโอเค อันนี้ชัดเจน หูมันเล็กระดับนี้เลยเหรอ นั่น ไอ้เชี่ยมันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว1 2โอ้ย move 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 รู้เลยรู้เลยเอ้ยเดี๋ยวกูลืมเปลี่ยนห้อง โอ้โห นี่ไปดิ ไอ้เชี่ย อะไรอะ error code 333อะไร โอเค ผมว่าอันนี้นี่เป็นอันโนน เออ ดีโอ้โหมันเล่นกูหนักแล้วมันเล่นกูหนักแล้วถูกไหมถูกไหม ถูกจริงด้วย โอเค กลับมาอยู่สภาพปกติทำไมเมาส์กูเหมือนมันมีโหลดขึ้นตลอดเวลาเลยวะ เอ้ย อันนี้ ทูป้า กูลืมเปลี่ยนห้องอีกแล้ว มันจะมีปัญหาตรงนี้ตลอดเลยฮะ โอเค อ๋อ เชี่ยเอ้ย เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว ไม่ เอ้ย mimic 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 ตัวห้องมันคือห้องอะไรวะเนี่ยห้องซักรีด เฮ้ยตัวนี้มีของ6อย่าง ตัวนี้มีของ6อย่างจริงๆมันจะมีแค่5อย่าง แสดงว่าของมันเคลื่อนย้ายใช่ไหมตรงเนี้ย หรือว่ามัน mimic วะ เอาลองดูก่อนแล้วกัน โอเค อันนี้3อย่าง3อย่าง3อย่างโอ้ยเชี่ยเอาอีกแล้ว มันมี อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว อ๋อ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะเพื่อน เฮ้ย mimic บ้านนี้ mimic ตัวห้องนอน mimic โอเค รูปเดี๋ยวยังไม่เห็นเปลี่ยนเลย โอ้ใคร มึงใครวะนั่นน่ะ ผมว่าของเปลี่ยนแน่ๆเลยในห้องเนี้ยของมูฟ เนี่ยไอ้พวกเนี้ยปกติมันไม่น่าจะอยู่อย่างงี้ป่ะ มันไม่จะห่างกันขนาดเนี้ย ไอ้เชี่ย หาละ มาแล้ว อะไรวะเนี่ยตรงเนี้ยลองดูดิ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออ แล้วก็ตรงนี้ด้วยเนี่ยอันนี้มันคือห้องอะไรอะ ทางขึ้น ผมว่ามันจะมีของอะไรแปลกๆตรงนี้ที่ผมไม่สังเกตว่ามันจะมีหรือเปล่า เฮ้ย mimic หรือเปล่าวะเนี่ย เนี่ย mimic หรือเปล่าวะ อ๋อพระเจ้าช่วย ยากจังล่ะเฮ้ย เชี่ยไข่ <laughs> มาเอาลูกมาตั้งไว้ตรงนี้มะเนี่ย เพื่อจะรู้จริงๆเลย หน้าผู้พัฒนาแน่นอนไอ้เชี่ยกูรู้เลยอันนี้ก็ได้ใช่ หน้าคนสร้างเกมแน่ๆเลย โอเค ฉันเจอแล้วอย่างแรก electric ใช่ไหม ห้อง living room อันนี้คือชัดเจน เยี่ยมเลย รูปก็ยังปกติดีทุกอย่าง เอ้ยผมว่าตรงนี้มี mimic แน่ๆเลยว่ะ สัมผัสได้เอ้ยนี่ของเพิ่มขึ้นมาป่ะตรงนี้กูไม่จะไม่เห็นได้เลย เว้ย ไอ้เดี๋ยว ใครเอาเมื่อกี้นี้ เฮีย กูตายอย่างรวดเร็ว กูเกมมันยากเกินอันเนี้ยแล้วเมื่อกี้เหมือนว่าตอนก่อนจะตายผมเห็นอะไรดำๆตรงนี้เลยนะผมกำลังจะทักเลยอ่ะแต่ว่าผีมันทักกูก่อนนี่เฮีย ว่าเริ่มต้นได้ดีโอ้ยโอ้โหชัดเจน สวิตช์เปิดปิดไฟ2อันอ่ะกูเริ่มเปลี่ยนอีกแล้ว สัตว์เอ้ย มันต้องมีสักห้องแหละเฮ้ยจริงด้วยอ่ะตอนแรกมันอ๋อมันหายปะ คือมันหายใช่ไหม อ่ะ มันจะมีแจกันตรงนี้อันนี้มันควรจะมีหรือมันไม่ควรจะมี ระดับมันเริ่มแรงขึ้นแล้ว กูได้ตายอย่างแน่จังหวะเนี้ย โอ้ยคอป ตรงห้องนอน นี่ชัดเจน อันนี้ของเพิ่มขึ้นมาด้วยตรงห้องเล่น Mimic หรือเปล่าวะ Mimic แหละ ไม่ Mimic ก็ของ Disappointment มันค่อนข้างที่จะไอ้นี่ เขียนยาก อ๋อ shit ตายแน่กู โอเคต่อชีวิตต่อชีวิต ต่อชีวิตเพื่อให้กูมาสังเกตไอ้ที่กูไม่อยากจะเห็นเนี่ย ไม่มีจริงนะ เฮ้ย พวกกูก็สังเกตดีอยู่นะ ไอ้ที่มันดำๆผมว่าของมันย้ายตอนนั้นเว้ยที่มันแบบจอดับปึ๊บไป ถ้าเราโชคดีเราก็จะมาเจอในจังหวะที่มันไอ้นี่พอดี แต่กูก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีนะ อ๋อ รอบนี้น่าจะไม่รอดฮะ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะ สวิตช์หรอ สัตว์เอ้ย เวนจริงๆ dark mode คืออะไรวะขอเริ่มดูหน่อยดิ โอ้โห ถามจริง พี่ใจ ธรรมดาก็จะตายอยู่แล้ว ยังจะมีโหมดไฟฉายอีกด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา เหี้ยโหมดธรรมดาไม่ก็จะยากตายห่าอยู่แล้ว แต่น่าลองเหมือนกันนะ ไอ้ยี่มีคนมายกนิ้วให้กูด้วย ฝากอยู่ อุ้ย เฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์ เชี่ยอะไรอ่ะ pressure เหรอ ตรงห้องนอนเด็ก ลอง pressure ไม่ใช่น่าจะเป็นตัวนี้ นี่เป็นของไอ อ้าวพี่เอ้ยมาส่องควยเลยเนี่ย ไม่ใช่ละ เฮ้อควรจะส่องมันนานไหมเนี่ย โอเคใช่จริงด้วย มาทำเชี่ยอะไรที่ห้องเด็กวะเนี่ย โอ้เจอครั้งแรกเลย ก็ไม่ครั้งแรกหรอกหมายถึงตัวประมาณเนี้ยก็เจอดำๆไปรอบนึงแล้วเนาะ โอ้ชิต คุณจำคำพูดผมได้ไหมฮะตอนที่ผมส่องไอ้นั่นส่วนประตูที่เปิดเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่า object มันขยับนะแต่จะหมายถึงว่ามีใครบางคนเข้ามาในห้องแล้ว โอ้โห นี่ผีกี่ตัวเนี่ยลองดูดิ ประตูที่เปิดไม่ได้หมายความว่า มันมีของผิดปกติแต่ว่ามีใครบางคนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว เจ็ดแม่ นั่นไงนั่นไง ตรงห้องกินข้าวมันเข้ามานั่งเล่นแล้วนั่นน่ะ ห้องกินข้าวนี่เหรอมั้งโอ้โหพี่ชาย ไปเลย ชิว พอไล่ใส่ปุ๊บประตูก็ปิดด้วย รอบนี้ถือว่ามาได้ดีรอบนี้ถือว่ามาได้ดี บอกเลยเว้ยเล่นไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันได้เองเกมแนวเนี้ย คือต้องใช้ความขยันนิดนึง ผมว่าเล่นไม่เกิน20รอบอะผ่านมันต้องผ่านสักรอบบ้างแหละ อาจจะมีทั้งความฟลุกแล้วก็ สิ่งที่เราสังเกตได้พอดีอะไรประมาณเนี้ยไม่ยากไม่ยาก
When the caller has a medical emergency, immediately contact the Mandela Community Hospital.
โอ้โห มาเปิดโทรทัศน์เล่นเลยเหรอ ไม่เอานะอย่างเงี้ย เมื่อกี้มีเปลี่ยนอีกรอบนึงด้วยคืออะไรวะ
Here at the Mandela County Police Department.
ผมมันมีเปลี่ยนไป2รอบอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ผมเอาของเพิ่มดูก่อนแล้วกัน ของย้ายดิ อะไรวะกูไม่เห็นเลยอ่ะ อ้ายใครมาเปิดที่อะไรเนี่ย มันไม่มีผีที่มันแข่งกับเวลาเลยเหรอว่าถ้าเจอปุ๊บเนี่ยไอตัวเนี้ยคือต้องรีบรีบจัดการมันไม่งั้นมันจะตายอ่ะเออ ใน I'm on Observation Duty นี่คือมีนะ แต่กูจะเพิ่งท้วงเลยนี่เพิ่งตี 4เองนะ ต่อหน้าต่อตาของย้ายกีตาร์ กลับมาที่เดิมเลยสัตว์ โอ้ยของหายด้วยตรงนี้ หรือมันจะพร้อมกันสองอันเลย ไม่ใช่ ของหายที่หนึ่งตรงนี้ ปกติมันจะมีสมุดวางอยู่ รูปมึงดูโกรธมากเลยอ่ะใครเป็นคนคิดเอาว่ารูปนี้ขึ้นไว้ห้อยตรงในห้องวะเนี่ย น่ากลัวชิบหาย ยังไม่มี intruder เข้ามานะครับตอนนี้ แต่อย่ามาเลยครับ ขอร้องนะครับ ของย้ายตรงนี้ มาเรียงกันเลยนะไอสัตว์ อันนี้ของย้ายปะ ตรงนี้จำไม่ได้ว่ามีอันนี้ด้วย ใช่ มันย้ายจากคนนี้มาอยู่ตรงนี้ โอ้โห เมื่อกี้ห้องอะไรวะ Master Bedroom เอ้ยมันตรงมันควรจะเป็น perform ปะใช่ perform แต่กดไปแล้วไม่เป็นไร perform เชี่ย น่ากลัว ไปเลยไปเลย ชูชู อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อนโนนเหรอ คือเชี่ยอะไรวะ pressure หรือว่า electric อ๋อโอเคอันโนน มันเริ่มเล่นมันเริ่มมาหนักแล้ว แต่ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ อีกแค่10 นาทีก็จะรอดแล้วอันนี้คือจะรอดแล้วเหรอ ว้าว ไอ้ตัวนี้ไม่มีเปลี่ยนเลยรอบเนี้ยคือแบบ แปลกโคตร เย้ we did it วู้ ว้าว เยี่ยมไปเลย นายทำสำเร็จได้แล้วก็ได้ report ของทั้งหมด 29 จาก 32 ว่ะ แสดงว่าผมพลาดไป 3 อัน โห แล้วคราวนี้คือก็เหมือนเดิมใช่ไหม เฮ้ย ผ่านว่ะ ถึงจะ report ไม่หมด แต่ก็ผ่าน ผมว่าใช้ได้นะ เป็นแฟนเกมที่ทำให้ผมอยากไปเล่นเกมหลักมากๆเลย เพราะว่าเกมแฟนเกมตรงนี้เนี่ย มันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คอนเทนต์เหมือนเกมหลัก เพราะว่าเกมหลักเนี่ยมันจะมีผีบางตัวที่แบบมันโผล่มาปุ๊บคือเราต้องเล่นกับเวลาเราเปลี่ยนสลับกล้องไม่ได้ ถ้าสลับกล้องปุ๊บ มึงแตก หรือว่าถ้าสลับกล้องแล้วมึงใช้เวลากับมันนานเกินมึงแตกอะไรประมาณเนี้ย อันนั้นมีแต่อันนี้เนี่ยอาจจะมีแต่ผมไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าถือว่าผ่านเลยกันเชี่ยเล่นมาโคตรแบบ นานเลยอะ แล้วก็รอบที่ผ่านนี่คือมันต้องพึ่งดวงนะเกมแนวเนี้ยมันต้องพึ่งดวงแล้วก็พึ่งแบบ หลายๆอย่างเลยนะเพราะว่าสังเกตได้ว่าบางอันนี่กูก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรแต่กูกดไปแล้วมันเจอเฉยเลยอ่ะ แล้วก็ผีเนี่ยผมว่าผมยังเจอไม่หมดเว้ย ไอ้ที่เห็นเนี่ยน่าจะมีส่วนหนึ่งแค่นั้นเองฮะแต่ก็ถือว่าโอเคนะผีก็น่ากลัวดี ไอ้ตัวที่มานั่งกินข้าวนี่แม่งกูโอ้โหใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลยตอนเห็นครั้งแรกไม่ใช่ดิตอนเห็นว่าประตูแม่งเปิดนี่คือกูใจตกไปอยู่ตะตุ่มเลย ก็โอเคถือว่าจบไปแล้วกันนะสำหรับเกมนี้ โอ้ยเชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ
Hey everyone, it's your Captain speaking,
ว่าทำไมของเขามันมี สีด้วยวะ
and welcome back to Alt Stairs.
เฮ้ย ทำไมของเขาไม่มีสีด้วยอ่ะ อ๋อ Color Mode โอ้โห มันดูง่ายขึ้นเยอะเลยอะผมว่า ดูดิ มันดูง่ายขึ้นเยอะเลยอะ กูทำอย่างนั้นไปทำไมวะ แต่มา เชี่ยมันดูแบบสะอาดตาขึ้นเยอะเลยนะ ก็โอเคก็ถือว่าจบไปกันสำหรับเกมนี้กับเกมของAlternate Watch เนาะAlternate Watch ซึ่งเป็นเกมที่อย่างที่บอกไปเลยเป็นแฟนเกมของเกม I'm on Observation Duty กับอีกเกมหนึ่งที่เมื่อกี้เขาบอกว่าแต่ผมไม่รู้ว่ามันคือเกมอะไรนะ ถือว่าใช้ได้ครับเป็นเกม fan-made ที่ถือว่าดีมากเลย เป็นเกมแนวส่องกล้องที่จับตาดูพวกสิ่งแปลกปลอมที่มันเกิดขึ้นในบ้าน ซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยต้องใช้ความสามารถในการสังเกตแล้วก็ความจำนิดนึงฮะในการที่จะเล่น แต่อย่างที่ผมบอกไปเลยเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็จับทางได้เองเพราะว่าเกมแนวนี้เนี่ยมันมีจำกัดอยู่แล้วเว้ยเรื่องสิ่งที่เราต้องเรียนรู้อะนะ เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วก็รู้แล้วว่ามันมีแค่อะไรบ้าง แต่บางอันผมยังไม่เคยได้กดเลยนะ อย่างไอ้ที่ต้องเห็นผ่านกระจกแค่นั้นเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็น โอเค งั้นน่าจะมีแค่นี้แหละฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ ระวังให้ดีนะ เช็คของในบ้านให้ดี ไม่งั้นนะเจอดีแน่ๆล้อเล่น
I ain't your average sicko. I'm dead, just like disco. My bank account is 0, 0, 0. Oh no, I think I need a hero. I don't have no ego, 'cause I'm spinning out now.